จป.หัวหน้างานเป็นใครทำหน้าที่อะไรนะครับมีกฎกระทรวงแรงงานนะครับ เรื่องจป. 2565 นะครับท่านไปพิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับกฎกระทรวงจป. 2565 นะครับกำหนดไว้ว่า64ประเภทกิจการตามแนบท้ายเนี่ยนะครับ จะต้องมีจป.หัวหน้างานเพราะฉะนั้นจป.หัวหน้างานหรือเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับหัวหน้างานเนี่ยถูกกำหนดโดยกฎหมาย นะครับถ้าอยู่ใน64ประเภทกิจการ ก็หมายความว่าเราเป็นหัวหน้างาน นะครับ ทำงานอยู่มีลูกน้องต้องสั่งการลูกน้องเราจะต้องเป็นจป.หัวหน้างาน บังคับกฎหมายบังคับไม่เป็นไม่ได้นะครับทีนี้ สถานประกอบการเนี่ยเขาจะมีหนังสือแต่งตั้งถ้าท่านเป็นจป.หัวหน้างานจะต้องมีหนังสือแต่งตั้งว่าท่านเป็นจป.หัวหน้างานบริษัท A นะจากนั้นก็ส่งเราอบรมภายใน120วันต้องส่งเราอบรม ตามหน่วยที่กระทรวง ที่กรม สวัสดิการผู้แรงงานกำหนดนะครับหน่วยที่ได้รับใบอนุญาต2วันนะครับก็จะครบ จากนั้นเราก็มาปฏิบัติหน้าที่ครับก็คือทำงานเราปกตินี่แหละแต่ว่าเราต้องใส่เรื่องความปลอดภัยเข้าไปเราต้องใส่เรื่องความปลอดภัยอะไรเข้าไปบ้างนะครับกฎหมายก็บอกว่าคุณมีหน้าที่ใส่เรื่องความปลอดภัยเข้าไป10อย่างในงานของคุณ10อย่างมีอะไรบ้างนะครับ1คุณต้องค้นหาจป.หัวหน้างานเนี่ยต้องค้นหาอันตรายในงานตัวเองให้เจอจากนั้นก็เอาอันตรายต่างๆมาเขียนเป็นคู่มือความปลอดภัยในการทำงาน นะครับSafety WI พอเขียนเสร็จแล้วก็ต้องมาสอนครับข้อที่3นะมาสอนให้ได้ตามนั้นนะที่ตามที่เขียนไว้นะครับให้พนักงานเข้าใจจากนั้นก็อันที่4คือต้องมาคุมมาตรวจสอบมาควบคุมกำกับดูแลให้มันได้ตามนั้น นะครับไม่ใช่เขียนแล้วก็ปล่อยเข้าไปนะครับจะทำไม่ทำไม่ใช่นะครับต้องควบคุมให้ได้แล้วก็อันที่5เรื่องของอุปกรณ์ safety ที่ต้องใส่นะแว่นถุงมือรองเท้าอะไรพวกนี้นะ ต้องควบคุมให้พนักงานใส่อันที่6ครับต้องตรวจสอบอุปกรณ์เครื่องมือก่อนใช้งานทุกวัน เพราะว่าอุบัติเหตุไม่ได้เกิดขึ้นจากคนอย่างเดียวเนาะเกิดขึ้นจากเครื่องได้ด้วยไม่สมบูรณ์นะครับถ้าเจอปุ๊บก็ต้องแก้นะไม่ใช่ตรวจเจอแล้วผิดปกติแล้วให้ลูกน้องใช้ไม่ใช่นะครับ อันที่7ครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุกับลูกน้องเราจะต้องรีบแจ้งรีบรายงานผู้ที่เกี่ยวข้องผู้บังคับบัญชาอันที่8ก็คือสอบสวนหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุเป็นหน้าที่ของจป.หัวหน้างานนะไม่ต้องโยนให้คนอื่นเขานะลูกน้องเราบาดเจ็บนะครับ แล้วก็อันที่9ครับสนับสนุนกิจกรรมงานเรื่องของความปลอดภัยต่างๆขององค์กรลูกน้องเราจะได้ปลอดภัยขึ้นนะครับเขาขอความร่วมมืออะไรมาก็จัดให้นะครับและอันที่10ก็คือหน้าที่อื่นๆที่จป.บริหารเขามอบหมายให้คุณไปร่วมโปรเจกต์อย่างนั้นอย่างนี้อย่างง้นไปช่วยเขาทำ5สนะ KYT นะก็ว่ากันไปนะครับนี่คือหน้าที่10อย่างที่ท่านต้องแอดเข้าไปในงานประจำที่ท่านทำอยู่ นะครับตามกฎหมาย ครับผมจป.หัวหน้างานนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ